แล่นอีอ้วน แล่น แล่น เมื่ออีเอื้อยโทรไปตามว่าเจอเห็ดทุกคน แล่นอ้วน เอื้อยมันอยู่กับไผวะ มันเป็นจั่งใด โอ้ เออ เออ ใส่ โอ้ย เขาอีแคทน่ะได้จนเต็มเตียง ใส่ ใส่ อะ อ๋อ อ๋อ โต
มันได้ตาหนึ่งกับขอเสือหนึ่ง
โอ้ย บักอ้วนสิเก็บเห็ดเป็นอยู่บ่เด้ ยับเข้าไป ก่อนอื่นหันมาสบายดีก่อนลูก
สบายดีป้าลุง
ลุย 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 เร็วๆ อ๋อ เห็ดปวกออก อย่าซับลงเลิกนะลูก นั่งลง นั่งลง พี่น้อง เห็ดปวก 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 เอาพี่อ้วนเร็วๆ
จนบาด
ค่อยๆ เออ จิ้มลงไป
เมื่อกี้เห็ดปวกบ่เป็น
บักตายเน่ามึงเอ้ย เก็บเห็ดปวกบ่เป็น โอ้ย กูหน่ายเด้ ว่ามึงมาถ่ายคลิปนี่มา มา เร็ว บ่ทันใจกูเด้ อย่ามาใกล้เลยติ
บ่เห็นเห็ดซ้ำ
เห็นก็ซ่างมัน กูฟ้าว พี่น้อง
นั่นน่ะดอกมันจู
ใส่
จะเขี่ยตรงนี้เลยดิ นั่นเด้น่ะดอกนึง
อ้วนมึงเข้าไปอะ เร็วๆ เข้าไป พี่น้อง มาแล้วจั่งถ่าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ค่อยจีบมันเด้อลูก นี่ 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 เออ จิ้มเอาลูกหลา เออ พี่น้องเอ้ย ป่าแตกแน่นอนมื้อนี้นะ สุดมาเก็บเห็ดบ่แม่นเด้อพี่น้อง กำลังสิเข้าในเมือง
มดตอดหนู น้องมารีตอด เจอแต่แนว
ว่ามาจิ้มเอานี่
บ่ลิ้นตอดกระเทย
นะ นี่ สามดอก
อืม
นี่นะ สองดอก
สามดอกสี่ดอกพู้นเด้อ
เอาบ่เบิดดอก
อ้วนมึงไวๆ เนี่ย อ้วน ให้มันทันอยู่ทันกิน อ้วน
มีสองดอกอยู่วางนี้
มึงสัตว์ตรวจๆ โลดนะ
โอ้ เก็บเห็ดก็ได้ เก็บเอาเบิดแล้วนะ ยังบ่เบิดดอกนี่หว่า
แต่สะออนหมู่เดียวแล้วไข่ได้
หมู่เดียวของเฮาเก็บนะ
หมู่เดียวบ่อนใด
นี่น้ำดำนี่ มันบ่แดงมันวะ
เออ ในอุ่ม
เชื่อไหม สองดอกนะ
เห็ดปวกน้ำแกงพี่น้อง
เห็น
นี่เป็นไงเอ่ย
กูบ่ได้เหยียบเด้อ มัน
กูแล่นจนเป็นวิน บักอ้วนเก็บเห็ดบ่เป็น กูอุกนำลูกกูเด้ ปานน่ะปวดหินๆ อยากได้เมียพี่น้องเอ้ย กูสิหาเมียจั่งใดเนาะให้มันเนาะ มา มา มา
ซากไม้บอก จักวางไหนมันวะ นี่เดี๋ยวมันขึ้นไป จักวางไหนมัน
หากะออกเนาะ บ่เห็นเพิ่มบ่วะ เห็นว่าก็เนาะ อุตส่าห์แล่นลงมา บักเมื่อยๆ จักไผขุดจิหล่อ บ่อนเคยเก็บเห็ดกะถืกไฟไหม้เบิด ถืกไฟไหม้เบิด มันเห็ดอีหยังวะอันนั้นวะ เห็ดหยังวะ และสุดท้ายนะฮะ ก็เลาะจนเมื่อยนะฮะ สุดท้าย เลาะจนเมื่อยก็ไม่เห็น เอิ้นกูอยู่นั่นแหละ เหลือส่ำนี้แหละ น้ำส้าง น้ำส้าง น้ำส้างที่ขวัดกับอีเอื้อย ไม่เจอ ไม่เห็น สรุปแล้วมึงออกแค่นี้จริงๆ เหรอ ไผนะ บักอ้วนเก็บเห็ดปวกบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ตายโลด ขนาดไผก็อยากได้เห็ดผัว เธอต้องมีเงินหลายๆ เด้อเฮ้ย ถ้าเธออยากได้มันไปเฮ็ดผัวนะเฮ้ย เธอต้องเลี้ยงมันเด้อเอ้ย เธอต้องหาให้มันแดกเฮ้ย ใช่ ไม่เช่นนั้นแล้ว เป็นมึงนั่นแหละที่จะดับก่อน เอ้า มันคือตายจังซี่ เออ คือตายแนวนี้วะ อะกูย บ่ได้พากันมาเลาะเบิ่งน้ำไฮ่น้ำนา มันขาดทะลุภูผาย เออ บัดโตนี้พัดดำขึ้นมาจะฮอดพี้บ่สู กูงงมาก โอ้ มีปลาด้วย พี่น้องป้องปาย เฮาก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เฮาก็สิได้ขึ้นเมือก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาไม่ไหวแล้ว เอื้อย ปะปะ ไปในเมืองกัน ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะเธอ